สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่นะคะ วันนี้เราก็พามาเที่ยวชม ตลาดคลองถมวันพุธนะคะ ก็เป็นตลาดอำเภอนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศวันนี้นะคะ วันนี้เราเริ่มได้ขายตั้งแต่4 โมงเย็นเลยนะคะ ลูกค้ามาสั่งตั้งแต่เรายังไม่เอาปลาหมึกขึ้นเลยนะคะ100 บาทตั้งแต่วันเลยนะคะ วันนี้ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นถ่านไม้บกนะคะ วันนี้ก็เป็นไฟแบบนี้เลยนะคะ ก็กระสอบละ220นะคะ ถ้าซื้อจากร้านนะคะ ค่ะ วันนี้ทาโกะก็ทำไม่ทัน ทุกครั้งเลยนะคะ วันพุธนี่ขายดีมากๆเลยนะคะนี่ค่ะของเรานะคะ ไม้ละ5 บาทนี้เราเอามาไม่หมดนะคะ วันนี้เต็มถังนะคะ เราก็คิดว่าน่าจะขายยากนะคะ ค่ะบรรยากาศนะคะ ข้างหลังเราแม่ค้าก็มาเยอะเหมือนกันนะคะ นัดนี้นะคะ บางนัดนี้ข้างหลังเราก็ไม่เยอะนะคะ ส่วนเราก็จะอยู่แถวข้างในนะคะ ก็จะเป็นกับข้าวสำเร็จรูปมากกว่านะคะ ส่วนมากข้างนอกนี่ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารป่าอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็พอได้ลุ้นนะคะวันนี้เราก็ได้ขายไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่นักเรียนเลิกเลยนะคะ ส่วนทาโกนี่ก็หมดตะวันนะคะวันนี้ ทาโกนี่มาตั้งแต่เที่ยงเลยนะคะ ของเราช่วงนี้ก็มาแต่วันเหมือนกันนะคะ มาตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะคะ เพราะว่า รถจะเข้าไม่ได้นะคะเพื่อนๆช่วงนี้แม่ค้าเสื้อผ้าก็มาเยอะนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็ตัว50 บาทนะคะ แต่ถ่านวันนี้ถึงจะเป็นไฟแต่ก็เป็นบางส่วนนะคะ แต่ไฟเขาร้อนแรงมากเลยนะคะ ทำให้เราย่างปลาหมึกทันนะคะ ถ้าถ่านของเรานี่ไม่ร้อนนะคะปลาหมึกเราสุกช้านี่เราจะขายไม่ทันนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ลง2ร้านเหมือนเคยนะคะเนี่ยค่ะ ไฟก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ เราก็ลง2ร้านนะคะ ค่ะทาโกะก็เก็บแล้วนะคะ แต่เราก็รอเก็บตกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆเราก็จะต้องลุ้นนะคะ เพราะว่าบางทีเราได้ขายจนตลาดจะเก็บไฟเลยนะคะ เนี่ยเรายังขายอยู่เลยนะคะ เพื่อนๆก็เริ่มทยอยเก็บกันแล้วนะคะ วันนี้เราก็มองฝ่ายชายของเรานะคะ วันนี้ก็ขายดีนะคะ ส่วนของเราก็ดูเหมือนจะขายดีนะคะ แต่เวลาไปนับเงินนี้ก็ ไม่เท่าไหร่นะคะ สรุปนะคะวันนี้ร้านของเรานะคะ ก็ได้อยู่ที่ 3,800 บาทนะคะเพื่อนๆ ส่วนฝ่ายชายของเรานะคะ ก็ขายเก่งนะคะ วันนี้ได้ตั้ง 3,200 บาทนะคะ รวมๆกันแล้วก็อยู่ที่ 7,000 บาทนะคะ ค่ะเราก็จะต้องลุ้นต่อนะคะว่าตรงถาดของเรานี้จะเหลือลดลงหรือเปล่านะคะ เราก็ต้องมีความเสี่ยงนะคะ ตอนที่เพื่อนๆเริ่มเก็บนี่เรายังเอาปลาหมึกขึ้นเฉยเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ต้องรอลุ้นนะคะ ฐานนี้เรายังเติมเฉยเลยนะคะ ส่วนมากเราไม่ได้ค่อยมองดูเพื่อนๆนะคะ บางทีเราก็ต้องเสี่ยงนะคะ ว่าเราจะได้ขายหรือเปล่านะคะ บางคนนี้เห็นตลาดใกล้จะเลิกนี่เริ่มจะไม่เอาของขึ้นแล้วนะคะทำให้เราไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่าลูกค้ามองดูแล้วเหมือนเราจะเก็บร้านนะคะเขาก็ไม่ซื้อนะคะ ฐานของเรานี่ก็เติมเผื่อไว้นะคะเพื่อนๆ บางทีเขามองเห็นฐานของเรานี่ไม่มีไฟนะคะ เขาก็เดินผ่านไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแม่ค้านะคะแม่ค้าเสื้อผ้านะคะ ก็ ลูกค้าประจำนะคะ ก็แถมผลไม้นะคะ เจ้าเดียวค่ะ แต่ว่าแยกเป็น2ชุดนะคะ แยกน้ำจิ้มนะคะ ตอนนี้คนก็เริ่มเดิน ไม่เยอะแล้วนะคะ ก็ เหลือแต่คนที่มาช้านะคะ ก็ว่าตลาดทำไมคนน้อยจังไม่ใช่น้อยนะคะ เพราะว่าตลาดตรงนี้มืดเร็วนะคะ ลูกค้าก็กลับเร็วนะคะ ที่ไหนได้ตัวเองมาไม่ทันนะคะ ส่วนวันพฤหัสนะคะก็ ถือว่าขายดีนะคะ วันพฤหัสก็เราไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะคะเพื่อนๆพฤหัสนี้เราก็ได้อยู่ที่เกือบๆจะ 5,000 นะคะ เราลงจุดเดียวนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยทาโกะเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอลุ้นต่อตรงนี้ของเราดีกว่านะคะเพื่อนๆ ก็มีลูกค้าทยอยมาซื้อเรื่อยๆนะคะ เราก็ขายไปเรื่อยๆนะคะ รอจนรอบสุดท้ายเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็แม่ค้าด้วยกันนะคะ มาอุดหนุนนะคะเพื่อนๆ เราก็แถมไป2ไม้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่นี้แล้วนะคะสำหรับไม้ละ5บาทนะคะ เราก็จะต้องเสี่ยงนะคะเพื่อนๆ กว่าตลาดจะเลิกนี่นะคะ เราก็ได้ไปอีกหลายร้อยเลยทีเดียวเลยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ แล้วเจอกันใหม่นัดหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ